สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้น้องกำไลอยู่ที่บริเวณหน้าหอพระพนัสนิคมนะคะ ในเขตเทศบาลอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ เนื่องจากวันนี้มาธุระก็เลยถือโอกาสนะคะนำรายละเอียดงานบุญกลางบ้านที่จะมีขึ้นในวันที่ 5 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ วันนี้ก็เลยมาสืบข้อมูลดูก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของการจราจรนะคะ เพราะว่าวันนี้ รู้สึกว่าเริ่มจะมีความติดขัดแล้วเนื่องจากมีการลงแผงค้าขายในพื้นที่อำเภอพนัสนิคมนะคะ เดี๋ยววันที่ 5 6 7 จะมีงานบุญกลางบ้านเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ ไปกันเลย ประเพณีงานบุญกลางบ้าน และเผยแพร่เครื่องจักสานพนัสนิคมครั้งที่ 26 นะคะ วันที่ 5 6 7 พฤษภาคม ณ สวนสาธารณะเทศบาลเมืองพนัสนิคมนะคะ พบกับมหกรรมจักสาน4ภาค มหกรรมเองกอครั้งแรกในไทยกับการพบกันของสุดยอดเองกอ3คณะ 3 จังหวัดนะคะทุกคน สัมผัสวิถีชีวิตผสมผสาน วัฒนธรรมภูมิปัญญา อาหารถิ่น 3 ชาติพันธุ์ไทยลาวจีนค่ะ ร่วมสนุกกับการละเล่นพื้นบ้านนะคะ ชมการแข่งขัน การแสดงและดนตรีท้องถิ่นมากมาย เวทีไทยนะคะ 5 พฤษภาคม การแสดงเองกอพนัสนิคม นครสวรรค์ และอุดรธานีค่ะ เล้งสรัญญทันจากรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ วันที่ 6 ไรอัน กาดบัณฑิต จำปาสินค่ะ แล้วก็วันที่ 7 พฤษภาคมนะคะ วิรดาวงเทวัน ดวงตาคงทองนะคะ เวทีลาว วันที่ 5 หมอลำสาวิตรีศรีนครปะทะหมอลำปกรณ์พงทองนะคะ วันที่ 6 พฤษภาคม หมอลำเจี๊ยบสิริวิมลชัยมงคลปะทะหมอลำพงศธรฟ้าประธานนะคะ วันที่ 7 พฤษภาคม หมอลำเมรี น้องฮีใหญ่นะคะปะทะวงไซวงไกลต้นแก้วนะคะ เวทีจีนค่ะ วันที่ 5 พฤษภาคม การแสดงงิ้วเปลี่ยนหน้านะคะ วันที่ 6 พฤษภาคม การแสดงกายกรรมสัตว์แสนรู้ค่ะ วันที่ 7 พฤษภาคม การแสดงมายากลซีแมนโชว์นะคะ แล้วพบกันนะคะทุกคน งานบุญกลางบ้านอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ วันนี้วันที่ 4 พฤษภาคมนะคะ บริเวณหอนาฬิกาตลาดใหม่นะ ก็เริ่มมีการลงพื้นที่ขายของกันแล้วนะ ลงเต็นท์แล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นการจราจรณวันนี้ก็เริ่มติดขัดแล้วกำไลพามาชมบรรยากาศก่อนนะ เราจะได้เตรียมตัวกันทันนะทุกคน เพราะว่าโอ้โหหลายปีแล้วที่ไม่ได้มีการจัดงานเนี่ยกำไลรู้ว่าตรงเนี้ย รถติดแต่จะพาเข้าไปดูนะคะ <laughs> พาเข้าไปดูบรรยากาศก่อนเนาะไม่ค่อยจะตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะคะ พอดีเข้ามา ทำธุระพอดีก็เลยถือโอกาส เก็บภาพมาฝากนะคะ โอ้ของบางอย่างเขาก็เริ่มขายแล้วล่ะทุกคน กินอะไรดีล่ะ <laughs> ยังนะคะยัง พาชมเฉยๆนะคะ เนี่ยร้านสองข้างทาง พร้อมแล้วที่จะขายนะคะ ตรงนี้บริเวณถนน สวนสาธารณะ พนัสนิคมค่ะ เห็นไหมบางร้านก็ขายกันแล้วล่ะ อยากกินอ่ะอุ๊ย <laughs> ตะกี้เห็นแคบหมูน้ำพริกหนุ่มเนี่ยของโปรดเลย แต่รอก่อนก็แล้วกันพาชมบรรยากาศก่อนนะคะทุกคนเนี่ยสถานที่ที่จะจัดงานอยู่ภายในสวนสาธารณะข้างในขวามือนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาชม ตอนนี้ข้างในเต็มพื้นที่ละสวยงามทีเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาชมมีการจัดซุ้มนะคะ ซุ้ม ไทย ซุ้มจีน ซุ้มลาวนะคะ ที่กำไลเคยมาเที่ยว ตั้งแต่สมัยกำไลเป็นเด็กๆเลยนะคะ เป็นงานประเพณีงานบุญกลางบ้านที่อำเภอพนัสนิคม มีการจัดทำซุ้มประตูไม้ไผ่นะ ด้านหน้าขวามือนะคะเห็นไหม ขวามือคือสวนสาธารณะนะคะ ที่โอ้ยสมัยก่อน ตรงนี้กำไลเข้าได้ไหม <laughs> จะเข้าอ่ะ <laughs> มีแบบนี้นะดีเจจะเข้านะลองดูซิเข้าได้ไหม อ๋อ no คงจะต้องออกทางนี้นะคะทุกคน ขออภัยนะคะ เนื่องจากการจราจรติดขัดนะคะ เข้าสวนสาธารณะดีกว่า เพราะว่ามันมีรถวิ่งมาคันหนึ่งนะคะเราไปตรงนี้ก็ได้ ดีเลยเข้าสวนเลยนะคะ จะได้เห็นความสวยงามในเบื้องต้นค่ะ ทุกคนกลางคืนจะสวยมากเลยนะคะ กลางคืน ร้านบ้านไทยตรงนี้นะ แหมน่าพาขับรถชมเนาะ <laughs> ชมพอเป็นกระแสก่อนนะ นิดๆหน่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้จะสวยงามมากๆเลยตอนกลางคืนนะคะ ซุ้มขายของในนี้ก็โอ้โห เตรียมพร้อมมากๆนะ สวยงาม ซุ้มไทยก็ตกแต่งแบบไทยๆ ซุ้มจีนก็ตกแต่งแบบจีนนะคะ ซุ้มลาวก็ตกแต่งกันแบบลาวแหมอยากจะพาเข้าไปชม <laughs> เอาไว้ลุ้นในวันพรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้กำไลก็จะมา ถ่ายทำนะคะขบวนพิธี เดี๋ยวเราออกจากสวนสาธารณะก่อน ตอนเป็นเด็กๆกำไลก็มาเล่นอยู่ในนี้ค่ะทุกคน ตอนเป็นเด็กๆนะ มาเล่นของเล่นแบบเด็กๆ มาเล่นชิงช้านะคะ มีม้าหมุน มีอะไรแบบเนี้ย <laughs> แล้วก็มีอาหาร มีส้มตำให้ทาน เอาละ เจอรถหนึ่งคัน เป็นเรื่องปกติของการจราจรนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันก็แล้วกันนะคะทุกคน เดี๋ยวกำไลพาชมพิธีเปิดนะคะ ขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ของอำเภอพนัสนิคมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ